สวัสดีครับผม RED STAN วันนี้จะพาไปรับชมรับฟัง สถิติย้อนหลังของดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ต้องยอมรับก่อนเลยว่านี่คือยุคของแมนซิตี้อย่างแท้จริงนะ ทั้งผลงานและก็ถ้วยรางวัลเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราเป็นรองในหลาย ๆ อย่าง แต่ว่านี่คือฟุตบอลนะครับผม มีหลายองค์ประกอบที่จะสามารถนำพาเราไปสู่ชัยชนะได้ ไปดูสถิติ 10 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกกันนะครับผม เริ่มตั้งแต่ฤดูกาล 2018-2019 จนถึง 2022-2023 นะครับผม โดย 10 นัดหลังสุดแมนซิตี้ชนะไป 5 เกมเสมอ 1 เกม แต่เราชนะไปถึง 4 เกมนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็ดูสูสีอยู่นะ ใช่ไหม ไปเริ่มกันที่ฤดูกาล 2018-2019 กันก่อนเลยนะผม เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของผู้จัดการทีมพอดีนะ โดยที่นัดแรกเนี่ยเป็นการคุมทีมของโจเซ่มูรินโญ่ ตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีปัญหากับทางเบื้องบนของทีมแล้วนะ ผลงานทีมตอนต้นฤดูกาลก็ไม่ค่อยดีนักนะฮะ ยาวมาจนถึงนัดที่บุกไปเยือนแมนซิตี้นะผมแพ้ไปด้วยสกอร์ 3-1 จากการทำประตูของเดวิดซิลบา อาเกโร แล้วก็กุนโดกันนะครับ ส่วนทางฝั่งเรา 1 ประตูเป็นของอองโตนี่มาซิยาวนะ ส่วนในนัดที่เราได้เล่นในบ้านเนี่ยเป็นการคุมทีมของโอเลกุน่าโซชาแล้วนะผม แล้วก็เป็นการแพ้ทั้งไปทั้งกลับในฤดูกาลนั้นฮะ โดนแมนซิตี้บุกมายิงแพ้คาบ้านไป0-2 เป็นการทำประตูจากเบร์นาโดซิลบาและรีรอยซานเน่นะ เข้าสู่ฤดูกาล 2019-2020 เนี่ยเหมือนว่าโซชาจะเริ่มจัดระบบทีมได้แบบเข้าลู่เข้าทางมากขึ้นนะผม แล้วก็สามารถหาวิธีที่จะโค่นล้มเรือใบลงได้นะ โดยสามารถเอาชนะทั้งไปทั้งกลับได้เลยนะผมในฤดูกาลนั้นนะ เริ่มด้วยการบุกไปเยือนแมนซิตี้นะผมเฉือนชนะไปด้วยสกอร์1-2 เราได้ประตูจาก marcus rashford และอองโตนี่มาซิยาวนะ ส่วนทางฝั่งซิตี้ได้ 1 ประตูจากโอตาเมนดี้ ต่อด้วยเกมในบ้านนะผมเราสามารถชนะไปด้วยสกอร์2-0 ได้ประตูจากอองโตนี่มาซิยาวเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ และประตูปิดเกมช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมจากสกอตเดอะซูเปอร์เซีย mctominay นั่นเองนะฮะ ฤดูกาลถัดมานะผม 2020-2021 เราก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะผมภายใต้การคุมทีมของโอเลกุน่าโซชา ชนะไป 1 เกมและเสมอ 1 เกมนะฮะ โดยเกมแรกเป็นการเสมอในบ้านของเรา0-0 และเกมที่ 2 บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่นด้วยสกอร์0-2 ได้ประตูจาก bruno fernandes และลุคชอนะครับผม แต่ฤดูกาลถัดมาเนี่ยคือความเลวร้ายอย่างแท้จริงเลยนะ 2021 ถึง 2022 มันเป็นปีที่มีปัญหามากมายนะผม มีหลายประเด็นให้เราได้พูดถึงเลย ไม่ว่าการเสริมทัพหรือว่าการเปลี่ยนโค้ชต่างๆนะ แต่ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม แพ้ก็คือแพ้นะผม เราแพ้ทั้งไปทั้งกลับอีกครั้งหลังจากฤดูกาล 2019 นัดแรกเราแพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์0-2นะผม โดยแมนซิตี้ได้ประตูจากแบร์นาโดซินวาและการนำเข้าประตูตัวเองของเอริกไบยี่นะฮะ นัดถัดมาเราบุกไปเยือนก็โดนเขาถล่มกลับมาด้วยสกอร์ถึง 4-1 เลย โดยการทำประตูจาก kevin de bruyne และริยาดมาเรสนะผมทำไปคนละ 2 ประตู ส่วนฝั่งเราได้ 1 ประตูจากจาดอนซานโชนะ และมาถึง 2 นัดล่าสุดนะผมในฤดูกาลที่ผ่านมา 2022-2023 เข้าสู่ยุคของเอริกเทนฮากนะผม แม้ว่าจะมีเกมที่โดนถล่มยับก็ตามนะ แต่ก็มีเกมที่แสดงเห็นว่าเราสามารถชนะได้เช่นกัน โดยเกมแรกเนี่ยเราบุกไปเยือนแมนซิตี้นะผม แล้วก็ยังคงโดนเขาถล่มกลับมาเช่นเคย จบด้วยสกอร์ถึง 6-3 <laughs> ยับแบบยับมากๆนะ โดยฝั่งแมนซิตี้เนี่ยเป็นการทำแฮตทริกของ 2 ผู้เล่นนะ อย่างฟิลโฟเดนและ erling haaland แบ่งกันไปคนละ 3 ประตูเลย ส่วนฝั่งเราได้ 1 ประตูจากอันโตนี่และ 2 ประตูจากอองโตนี่มาเซียลนะครับผม ส่วนเกมในบ้านก็อย่างที่บอกเลยนะเราสามารถกลับมาชนะได้ด้วยสกอร์2-1 โดยได้ประตูจาก bruno fernandes และ marcus rashford ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ได้ 1 ประตูจากแจ็คกีลิชนะผม จากสถิติที่เราได้รับชมรับฟังกันไปเนี่ย แม้ว่าเราจะแพ้ไปถึง 5 เกม แต่ก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 4 จาก 10 เกมเลยนะฮะ ส่วนตัวถือว่ายังมีโอกาสที่เราจะสามารถชนะได้อยู่นะผม ขอแวะไปดูที่สถิติ 5 นัดหลังสุดทุกรายการของทั้ง 2 ทีมนะ มีสถิติเดียวกันเลยก็คือชนะ 3 เกมและแพ้ 2 เกม แต่ทั้งฝั่งเราเนี่ยชนะมาถึง 3 เกมติดต่อกัน แถมทั้ง 3 เกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่พลิกนรกทั้งหมดเลยนะ ผมรู้สึกว่าโมเมนตัมเนี่ยน่าจะอยู่ทางฝั่งเรามากกว่านะผม แถมเกมนี้ก็ยังเป็นเกมที่เล่นในบ้านด้วยนะ แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าฟุตบอลมันก็คือฟุตบอล สถานการณ์ในแต่ละเกมเนี่ยไม่สามารถคาดเดาได้นะผม อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะพลิกโมเมนตัมจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลย ความกดดันในเกมใหญ่อย่างดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์นะครับผม ความคาดหวังจากแฟนๆ เสียงเชียร์ เสียงโห่ในสนาม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ขอให้นักเตะมีสมาธิอยู่กับเกมนะครับผม ตั้งใจเล่นจนถึงวินาทีสุดท้าย และโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอแล้วนะฮะ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับผม ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ